จะมาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ติด VALORANT มาก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะ Team Deathmatch บอกเลยว่า สนุกมาก โคตรสนุกเลย คือแบบว่าก่อน stream หลัง stream เล่นอย่างต่ำ
Match found.
ชั่วโมงหนึ่ง เออ เจอแมตช์แล้ว มาเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดู อ่ะ เกมเริ่มแล้ว โอ้ย ตอนนี้บอกเลยว่าเลือกเลือก Chamber มา ปกติแล้วพุทธเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยเล่นพวกตัวละครแบบยิงๆนะ แบบ Jett แบบเล่นให้จะไม่ค่อยยิง ไม่ค่อยเล่น เล่นแต่พวก support อ่าแต่แต่ทีม Death เนี่ย ด้วยความที่โหมดมันไม่ค่อยเครียดอะเล่นชิวๆ เราก็เลยกล้าที่จะเลือกตัวละครที่เราไม่ถนัดนะครับ ซึ่งผมเลือกเลือกเลือกเล่นเป็นคลาสสิกนะ ปกติแล้วผมชอบเล่นคลาสสิกเพราะว่า Chamber มันเป็นตัวละครที่เวลาไปเล่นจริงอะเราต้อง เราต้องเขาเรียกอะไรนะ <coughs> เราต้องซื้อซื้อปืน skill มันใช่ไหม ผมก็เลยจะพยายามเล่นแบบจำลองให้คล้ายๆกับตอนไปเล่น rank มากที่สุด อ่า มันคล้ายๆมันโหมดนี้มันสนุกเพราะมันมันให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นเล่น deathmatch แต่เป็น deathmatch ที่มันรู้สึกเหมือนเล่น VALORANT จริงๆอ่ะ ไม่ใช่ deathmatch แค่แบบมายิงปืนแม่นเฉยๆอ่ะเพราะเราได้กด skill ได้น้องแมว น้องแมวอยากเล่นด้วยทุกคน <laughs> อย่าบังทางลูก น้องชอบบังทาง อย่างเงี้ย เห็นไหมเรามันก็จะมีปืนให้เก็บเลยนะ มีปืนให้เก็บ skill กดได้ไอ้แน่ไอ้แน่อ่า Chamber มันดีอยู่อย่างนึงอ่ะ เวลาเราแบบเก็บพวก shotgun มา เรายังมีปืนให้ตัวเองใช้ไงอ้าวชิชิตายแล้วหายนะมาแล้ว Stinger มันเป็นปืนระยะใกล้อะเดี๋ยวอ้าไม่น่ามุดหัวเลย เปลี่ยนเป็น Sheriff ก่อน ไม่ถนัด Stinger ถ้าเป็นไปได้เราก็เราก็ซื้อ Sheriff อะเราไม่ใช้หรอก Stinger อะ
Reloading. Bomb buddy out.
โอ้ยิงไม่แม่นเลยอะยิงไม่แม่นเลยอะไม่แน่แต่ skill Chamber ยิงแม่นนะ แต่ Sheriff ปกติยิงไม่แม่นงงตัวเองมาก หรือปืนปืน ปืนปกติมันโกงปะขออนุญาตปรับความเร็วเมาส์วะ <laughs> ยิงไม่โดนเลยอายเขาอืมน่าปรับความเร็วเมาส์ยิงยิงโดนได้ไงล่ะ เฮ้ย Jett โกง Jett โกง เวลาผมผมเจอ Jett ในโหมดนี้นะ ชอบใช้มีดแบบ infinity เออเหตุผลที่ติดโหมดเนี่ย เพราะว่าเรื่องเรื่องเนี้ยสำคัญมากเลยนะ เพราะเรารู้สึกว่า เออ เราได้เล่น เล่นแล้วเรานึกถึงตัวละครที่ฝั่งตรงข้ามเล่น เราได้เล่นแล้วเราได้กด skill ตัวละครที่เราหยิบมาเล่นอ่ะ อ่า ได้ฝึกคิดว่าเราจะใช้ skill ยังไงของตัวละครที่เราหยิบมา ให้ช่วยให้เรายิงง่ายขึ้นอ่ะเออมันมีความเป็น VALORANT เว้ย อย่างเวลาเราเล่นทีมเราเล่น deathmatch ปกติเหมือนเราแค่ไปเดินยิง เออเราไม่มีการกด skill เลยผมเลยรู้สึกว่ามิติในการเล่น deathmatch ปกติมันดูไม่สนุกเท่าเท่า team death นะ อ่า อย่าง Chamber มันจะมีความแบบ ด้วยความที่ส่วนใหญ่มันเป็น skill ยิงอะเนาะเราก็เลยจะรู้สึกว่าเอ้ย ไม่ได้กด skill มาก อ่า Chamber ก็เลยจะเหมาะกับคนที่แบบบ้ายิง อ่าถ้าบ้ายิงอะผมแนะนำเลย Chamber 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 ไม่ Chamber reload เหรอนี่ ได้ snipe แล้วได้ snipe แล้ว They are so dead so dead ใครจะ dead เราจะ dead หรือเขาจะ dead อุ้ย มี Vandal พอดี นี่ไงแอบแอบที่เดิมตลอดเลยหมอเนี่ย ซูมซูม นี่ไงแม่นแม่น เห็นไหมได้ฝึก อุ้ยคมจังอ่ะ โอ้ยเจ็ตเขายังแบกอ่ะยี่สิบเอ็ดตายสิบสองอ่ะ แต่เขาสู้ทีมเราไม่ได้นะ เออไหนๆก็พูดเรื่องสู้ได้สู้ไม่ได้แล้วโหมดนี้มันสนุกตรงที่ว่าเราไม่ต้องสนใจแพ้ชนะ คือเรามีหน้าที่มายิงเฉยๆอะ มายิงมาฝึกกด skill เออจะแพ้จะชนะไม่มีผลต่อสกอร์ในเกม ไม่มีผลว่าเอ้ย เรา เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่าศัตรูนะ เออแล้วที่ที่เป็นจุดไฮไลท์ของโหมดนี้เลยคือ โหมดนี้เล่นแล้วได้ quest ได้ quest ด้วย เออได้ทำ quest รายสัปดาห์ด้วย กลายเป็นว่าเราได้ทำ Battle Pass เก็บ level Battle Pass ไปในตัวไม่เหมือนโหมดโหมด Deathmatch ทั่วไป อ่า โหมดนี้มีความจริงจังขึ้นมาในระดับหนึ่งมันมีทีมด้วยไง อ๋อเพราะนั้นโหมดนี้จะกดออกกลางเกมไม่ได้นะครับ อ่าอุ๊ยอุ๊ยนี่แน่ อุ๊ยอุ๊ย
My ult's not that works.
มาครบครบอืม นี่แหละเหตุผลที่ทำไมถึงเล่นทุกวัน มันสนุกจริงนะ จะจบแล้วจะจบแล้วฟึบ ยังไม่จุใจเลยเล่นอีกตาดีกว่า เดี๋ยวไปเล่นอีกตาดีกว่า มาเริ่มตาที่สองแล้ว บอกเลยว่าตานี้มาโชว์เกโก้เกโก้นี่ก็เป็นตัวละครที่ผมไม่เคยเล่นในใน rank เลยนะ แต่ว่าชอบเล่นใน deathmatch ใน team deathmatch มากเพราะว่ามัน กด skill เพลินไงแบบฝึกโยน โยนน้อนๆแล้วก็ออกไปยิงอ่า แต่ด้วยความที่เกโก้มันเป็นตัวละครที่ต้องซื้อ skill เนาะเราก็จะแบบคลาสสิกซะบ่อยอ่าผมก็จะผมก็เลยจะเลือกคลาสสิก เห็นไหม อ่า นี่โยน หุยโยนไม่น่าไม่น่าอันนี้เลย เขาดันไงเขาดัน เขายิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน ยิงคลาสสิกไม่แม่นเลยไม่ได้เล่นคลาสสิกนานคือมันเล่นโหมดเนี่ย ต้องซื้อแต่ Ghost ไงเพราะว่า Ghost มันยิงนัดเดียวตายมันเลยแบบ ได้ใช้บ่อยมากกว่า พอมายิงคลาสสิกเราไม่ชินเลย นี่แมนแมนคมคม โยนระเบิดเคลียร์ อ่านี่ไม่ให้เขาดันไม่ให้เขาดัน นี่ อุ้ย ต้องหัดหัดโยน stun แล้ว โยนเช็คก่อนปุ๊บมีคนอยู่ไหม มี มีคนอยู่ทางขวาปะ ไม่มีเช็คใช่ไหมแล้วผมว่าเกโก้นี่โหมดนี้ก็ใช้ได้นะแต่มัน เช็คหาคนแล้วก็ skill มันใช้ได้ถี่ด้วยเพราะว่าเราเก็บเก็บ skill ตัวเองได้ อุ้ยเขามี Sheriff กันแล้วอะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยอุ้ยแต่คลาสสิกเราคมๆไง <laughs> คลาสสิกเราคมๆไง คลาสสิกเราก็สู้ได้นี่หนึ่ง โหแจกเม็ด มี พิษแล้ว ศัตรูแอบยศ วิน้องแมวอยากเล่นด้วยทุกคน แมวอยากเล่นด้วยเอ้ยอย่าบังลูก เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดขอบคุณครับ ให้เพื่อนช่วยไว้ โยนแฟด นี่เอาไปยิงเห็นไหม ปึ๊บ เออ มี ulti แล้วมี ulti แล้ว ulti นี่ใช้ไงอ่ะ <laughs> แมวแมวอยากแมวอยากคุยด้วยเดินเดินตัดหน้าไม่พักเลยเอาบังทางอีก เออ ฮึบนี่เลยโดนสองตัวหรือเปล่าเอาโดนตัวเดียวเหรอ นี่หนึ่งเม็ด เอ้ย สองเม็ด ไม่ทัน น้องแมวบังทางเมาส์ทุกคน <laughs> นี่ เอา Guardian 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 ดีกว่า Guardian ดีกว่า เช็คมุม อุ๊ยคนเยอะมากฝั่งเนี้ยโยนแฟดเปิดโยนแฟดเปิด แล้วเราก็ออกไป peek สามสองหนึ่งฟิว เห็นไหม เออมีคนเดียวขวา อะ แมวบังทางเมาส์อะ <laughs> น้องไคโลน้องไคโลอยากเล่นด้วยทุกคน นี่ น่าจะมีคนแอบทางขวานะ โยน โยนไล่ก่อน
Get out of my way!
ปึ๊บ นี่ไงเจ็ตเจ็ตก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงนะ แบบมีดมันมีด ulti เขา reset ตลอดนะถ้าเขาฆ่าได้ถูกไหมเออโหมดนี้เราก็จะเห็นเจ็ตค่อนข้างบ่อย เพราะ ulti เขาค่อนข้างดี แฟด เฮ้ยยิงไม่โดน ลากเมาส์ไม่ถนัดอ่ะ <laughs> น้องแมวปังอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย อ่ะ อ้าว เราบังทางเมาส์อ่ะลูก นี่สอง มาแล้วเรามากู้สถานการณ์ให้ทีมแล้ว เก็บไปหก ศัตรูอยู่ตรงกลางตัวนึงเออแมปนี้มันจะมี minimap บอกด้วยนะว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเราต้องดูด้วยนะว่าเพื่อนเราเจอศัตรูตรงไหน ตัวแอบอ่ะตัวแอบ โยนโยนแฟลชเช็ค อ่ะ ออกไปโดน ulti แรดพอดี ตัน ยิงไม่คมเลย นี่ เช็คเช็คเช็ค ผมว่าเกโก้โหมดเนี้ยดี skill check มันเยอะหูอย่างคมเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เห็นไหมเห็นเห็นเห็นจุดจุดเด่นของเกโก้โหมดนี้ยัง เฮ้ยทำไมติดว่าแมวแมวบังทางเมาส์นะ <laughs> เลยว่าตาเนี่ยยิงแบบ ตึงๆอ่ะ ฮ่าแพ้ <laughs> ประมาณนี้นี่คือเหตุผลที่ทำไมพูดถึงชอบเล่นโหมดนี้นะครับเพราะว่ามันแบบ นอกนอกจากยิงแล้วอ่ะเราต้องฝึกใช้ skill ช่วยตัวเองด้วยมันเลยทำให้แบบ อ๋อ เล่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองเล่นดีขึ้นเล่น VALORANT ดีขึ้นอ่ะเพราะอย่างทีมอย่างอย่าง deathmatch ปกติเราก็ฝึกยิงเฉยๆมันไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยทำให้เราเล่น VALORANT ดีขึ้นแต่ช่วยทำให้เรายิงแม่นมากขึ้นอ่ะแต่ทีม Death เนี่ยต่างออกไปเพราะว่าเราได้กด skill เพื่อให้เรา ยิงง่ายขึ้นเพื่อให้เราแบบ ได้เปรียบศัตรูมากขึ้นอ่ามันก็จะเป็นโหมดที่ รู้สึกว่า มีความเป็น VALORANT มากกว่า Deathmatch ทั่วไป ซึ่งผมมองว่าผู้พัฒนาเกมนี้ฉลาดมากที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร สร้างโหมดมาได้ตรงจุด ได้เหมาะกับ VALORANT มากๆนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะไปลองเล่นดู โหมดนี้แนะนำจริงนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าเราจะพากวนเพื่อนมามาป่วนทีมเดส เออ เล่นทีมเดสปกติคงไม่ได้ เดี๋ยวเรา พาแก๊งผมมาเล่นด้วยดีกว่า เออเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย